หน้าจอนี้นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับ วันนี้เนี่ยก็กลับมาพบกับผมและพี่เอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็โอ้โหวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ายินดีกับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็พี่เอกด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเหมือนกับตลาดบ้านเราแล้วก็ไม่ใช่บ้านเราดิต้องบอกว่าทั้งบ้านเราแล้วก็บ้านเพื่อนบ้านเราด้วยเนี่ยโอ้โหเนี่ยฟื้นตัวมาเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับพี่เอก
อืม ครับ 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 ครับ
เขียวปัดเลยนะครับผมแทบทั้งหน้าจอเลยนะครับยกเว้นสหรัฐนะครับผม
อืม ครับ <chuckles>
ทีเนี้ยอาจจะ มาไล่เรียงกันบ้างดีกว่าพี่เอกว่าเอ๊ะที่วันเนี้ยมันปรับตัวขึ้นมาแบบโอ้โฮเรียกว่าดีพอสมควรเลยนะครับผมเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างครับผมมีข่าวบวกหรือข่าวลบอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาร้อยเรียงกันแล้วเดี๋ยวเรามาให้แนวโน้มข้างหน้ากับท่านผู้ชมด้วยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่เอก
ได้ อืม ครับ อืม ครับ วันนี้จะบอกว่าสีหน้าหลายท่านนะตอนที่ลงทานข้าวนี่ก็ยิ้มแย้ม
ครับผม ยิ้มแย้มนะพี่
นะครับแล้วรวมน้องภูมิด้วยนะ
<chuckles> ครับ อ๋อ
ดูหน้าตาสดใสนะ
ครับ
มีคนสะกิดมาบอกว่าไหลโดนจอหน่อยครับไหลโดนจอ
ครับ อ๋อไต่โดนจอเฮ้ยหล่อโดนใจเลยพี่แหม อันนี้ <chuckles> ตอนแรก
<laughs> มุกหน่อยงง
เกือบแล้วเกือบหลุดเกือบหลุดครับ <chuckles>
แซวน้องก็เล่นนะครับโอเคครับวันนี้ภูมิครับอย่างที่น้องภูมิบอกไปนะคงต้องมีข่าวดีแหละนะเลยทำให้วันนี้โอ้โหแบบมามองจอเนี่ยแสบตาหน่อยๆนะ
ครับผม อาครับผม ครับผม อือฮึเพราะเป็นสีเขียวนะพี่ครับ
เขียวแต่มีตลาดหนึ่งภูมิญี่ปุ่น
ครับผม
นะแดงเบาบางแดงบางๆแล้วกันแต่ต้องบอกว่าหุ้นไทยวันนี้นะช่วงเช้าภูมิครับ20
ครับ ครับผม ครับ
จุดนะ 1% กว่านะครับวอลุ่ม
อืม ครับ
24,000 ทะลุ 1,200 นะครับแหมทรงแบบนี้ฮะอะไรนะ
ครับ ครับบวกเป็นอันดับ1 ของทวีป <chuckles> บวกเป็นอันดับ1ของภูมิภาคเลยนะครับพี่
อ๋อเหรอไหนดูซิใช่ไหม
ลองดูได้เลยครับผม
จริงด้วยน้องภูมิสังเกตว่าวันนี้นะครับของเราเนี่ยบวกไปประมาณเซ็ตนะ
อา ครับ
1.69% เนี่ยนะฮะ
1.7แล้วกันครับผม
นะครับสูงสุดจริงด้วยน้องภูมิสังเกตนะวันนี้
ครับผม สูงสุดในภูมิภาคเลยครับผม
โอ้โหทำไมไทยพี่ไทยเราเกิดอะไรขึ้น
<chuckles> มีข่าวอะไรหรือเปล่า
ท่านผู้ชมแซวมาเนี่ยปู่เซตเนี่ยวันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับต้องให้ท่านผู้ชมนะครับที่แซวมาทุกทีเนี่ยปู่เซตเนี่ย
อา ครับ <chuckles> วันนี้เป็นวัยรุ่นแล้ว
ต้องใช่ต้องมีนิยามใหม่แล้วนะไม่ใช่ปู่เซตแล้ว
ครับผม
นะครับวันนี้ผมคิดว่ามันมีข่าวดีแหละเดี๋ยวน้องปูนจะพูดถึงว่าในต่างประเทศมีข่าวดีเรื่องอะไรนะแล้วเดี๋ยวผมจะเสริมเพิ่มเติมว่านอกจากในต่างประเทศแล้วที่มีข่าวดีเนี่ยครับในประเทศนะผมก็คิดว่ามีข่าวดีด้วย
อืม ครับ อาครับผม ครับ
แต่จะเป็นเรื่องอะไรเอาเลยครับน้องภูมิเชิญ
ครับผม ก่อนอื่นเลยครับผมต่างประเทศเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องนี้ครับพี่เอกนั่นก็คือเรื่องของสงครามทางการค้านะครับผมหรือคือ
ใช่ไหม ครับ
Trade War ครับผมทีเนี้ยมันมีข่าวดีอะไรออกมานะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าไอ้ช่วงก่อนนั้นเนี่ยที่เราอัปเดตท่านผู้ชมมาตลอดว่าโอ้โฮเริ่มมีนู่นนี่นั่นคนนู้นขึ้นคนนี้ขึ้นต่ออะไรอย่างเงี้ยครับตอบโต้กันไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าปัจจุบันครับพี่เอกก็ต้องเรียกว่าเริ่มเห็นความคืบหน้าแล้วอย่างที่เราได้
เปิด อืม ครับ
บอกมาก่อนช่วงก่อนหน้าว่ารอบนี้น่าจะไม่ยืดเยื้อแหละนะครับผมน่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการเจรจาเนี่ยภายในไตรมาส2ซึ่งล่าสุดครับพี่เอกเมื่อเช้าเลยครับผมก็มีข่าวออกมานะครับผมว่าทางสหรัฐนะครับผมเป็น
อืม ครับ อืมเป็นไงบ้าง อืม
ท่านทางเลขาครับผมของทางสหรัฐเนี่ยน่าจะมีการไปคุยนะครับผมเจรจากับEconomist
อืม
ของจีนนะครับผมอย่างเป็นทางการเลยนะ officially เลยนะครับผมในวันเสาร์นี้
อืมครับ อืม คือใช่ครับคือบูมเบิร์กเขาลงข่าวกันนะภูมิเมื่อเช้านี้พี่อ่านข่าวคือมีคุณสกอตต์เบเซนต์
ครับ ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
ครับผมครับ
นะครับแล้วก็เอาผู้แทนนะทางการค้าคู่เจรจาเนี่ยไปด้วย
เลขาครับผม ใช่ ครับผม
นะครับแล้วก็ไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ครับผม
ตอนแรกนึกว่าไปเที่ยวเฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเจอหน้านะครับผมไปเจอหน้าครับผม
ใช่ครับไปเจอกับทางรองรัฐมนตรีของทางจีน
ใช่ครับผม
นะครับก็เรียกว่าจะมาคุยเจรจากันอันนี้เป็นข่าวที่เข้ามาเลยนะในบูมเบิร์กอ่านว่าก็เป็นข่าวดี
ครับผม ครับ
นะครับซึ่งทำให้ในส่วนตัวตลาดหุ้นวันนี้ก็ถือว่าเขียวสดใสน่าจะเป็นข่าวนี้ด้วย
ครับผม
แล้วภูมิวันนี้นะครับเอามีกราฟนะครับมีเขาเรียกว่าตัว
เป็นศึกษา study ในอดีต
นะครับมาให้ดูว่าอันนี้มันคืออะไรครับภูมิครับ
ครับผมอันนี้นะครับผมถ้าเห็นในหน้าจอเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนิดนึงครับ
อืม ตรงนี้
ในหน้าจอนี้ครับพี่เอกท่านผู้ชมครับอันนี้มันเป็นกราฟนะครับผมของดัชนีตลาดดัชนี
เห็นชัดเลย
S&P 500นะครับผมในช่วง
ครับ
ปี 2018 ถึง 2020 นะครับผมหรือคือช่วงทรัมป์
อืม
1.0 trade war รอบแรกนะครับผม
อืม ให้
ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเราลองดูกันครับผมก็จะมีช่วงที่เขาเริ่มขึ้นภาษีแล้วก็ช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นการอัดภาษีขึ้นมากันคือช่วงของการ escalation phase ก็คือช่วงที่เขาเรียกประชันกำลังกัน
อืมตรงนี้นะ ตรงนี้ครับตรงนี้
ใช่ครับผมเป็นช่วงประชันกำลังกันในช่วงประมาณสักเดือน7เดือน8นะครับผมแล้วก็ไปหนักๆเลยเนี่ยประมาณสักเดือน9
ครับ
10จนถึง12 นะครับผมช่วงนั้นเนี่ยก็เห็นได้เลยครับว่าตลาดโทษครับดัชนี
อืม
S&P 500เนี่ย
อันนี้ข้างบน
ปรับตัวใช่ครับผมปรับตัวลงมาแบบโอ้โฮเรียกว่ารุนแรงพอสมควรครับพี่เอก
อ่า อ่า อืม ครับ
แต่ทีนี้ครับมันก็ต้องเรียกว่าไม่มีปรับตัวลงอย่างเดียวแต่มันจะต้องมีจุดนะครับผมที่เป็น turning point
อืม ครับ
ก็คือจุด bottom นะครับพี่เอกท่านผู้ชมครับ
อืม
ซึ่งในรอบก่อนครับจุดที่ bottom เนี่ยไม่ใช่สงครามการค้าจบเพราะสงครามการค้าเนี่ยในรอบก่อนครับที่มันยืดเยื้อเลยนะครับพี่เอกท่านผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่ปี
อืม ครับ
2018 แต่ไปจบจริงๆหรือคือเริ่มเห็นการลดนะครับผมลดภาษีการนำเข้าแบบจริงจังเลยเนี่ยของทั้งสองประเทศเนี่ยคือประมาณช่วงต้นปี
อืม
2020 นะครับผมก็เรียกว่ายืดเยื้อประมาณสักเกือบ2ปีแต่ว่าถ้าเกิดมาดูในตัวของดัชนีตลาดหุ้นนะครับผม
ครับ อืม
S&P 500 เนี่ยอันเนี้ยมัน bottom หรือคือผ่านจุดต่ำสุดไปเนี่ยตั้งแต่ที่เห็นสัญญาณการเจรจาในครั้งแรกครับพี่เอก
อืม
พูดง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดเราไปศึกษา case study ในอดีตนะครับผม
ครับ
ก็จะเห็นได้เลยว่าตลาดเนี่ยจะ bottom นะครับผมในช่วงที่เริ่มมีสัญญาณการเจรจาซึ่งถ้าเกิดว่าอันเนี้ยจะเจรจาสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่ประเด็นเพราะว่า
อืม อืม
มันเริ่มส่งสัญญาณแล้วครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเราเลิกที่จะเรียก
ครับ
ปล่อยหมัดใส่กันแล้วนะครับผมเราเริ่มที่จะเริ่มตั้งการ์ดและหันหน้ามาคุยกันนะครับผม
อืม ครับ
ซึ่งอย่างในช่วงนั้นเองเนี่ยช่วงปลายปี 2018 เนี่ยเป็นการเริ่มเจรจาครั้งแรกเลยคือช่วงตลาด bottom เนี่ยใช่ครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าเจรจาครั้งแรกเนี่ยไม่สำเร็จนะครับพี่เอก
ตรงนี้ อืม อืม
ไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าเหมือนกับถ้าเกิดดูตามดัชนีก็คือไม่ได้ลงมาต่อแล้ว
ครับ ขึ้นนะ เออ
นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องเดี๋ยวมาติดตามกันครับพี่เอกว่าถ้าเกิดเราเชื่อมโยงมาใน ช่วงปัจจุบันหรือ
อืม
3.0 นะครับผมตอนนี้ที่เริ่มมีสัญญาณนะครับผมขึ้นมาบ้างแล้วว่าอาจจะเริ่มเจรจาเนี่ยตั้งแต่วันเสาร์นี้นะครับผมอย่างที่พี่เอกเรียน
ครับ อืม
กล่าวไปเมื่อกี้นะครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวมาตามดูครับว่าแล้วเดี๋ยวในภาพของหน้าตลาดหุ้นเนี่ย
อืม
การลงทุนจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับ
อันนี้ถามพี่เอกก่อนแล้วพี่เอกมีอะไรเสริมไหมครับ
ได้ครับอันเนี้ยพอให้น้องภูมิให้ดูชาร์ตเนี่ยเราก็สามารถจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับเรียนรู้ว่าในเรื่อง
ครับ ครับผม
tariff นะครับทรัมป์นะครับ
ครับ
1.0
ครับ
นะครับซึ่งเคยมีประเด็นเรื่อง trade war มาก่อนเนี่ยนะครับตลาดมัน react ยังไง
อืมครับผม ครับ
นะ action ยังไงแล้วก็บอกว่าคือไม่ได้แบบโหพอรอจนจบการเจรจาทุกอย่างคลี่คลายตลาดถึงจะขึ้น
ครับ อา ครับอันนั้นขายเกินไป
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ครับก็คือว่าพอมันเริ่มเห็นทรายเริ่มเห็นสัญญาณเริ่มเห็นแสงสว่างบ้างแล้วเนี่ยนะครับตลาดก็เริ่ม
ครับ
action เลยถึงแม้ต้องพูดออกไปว่าการเจรจาครั้งแรกเนี่ยแค่คุยกัน
ครับ ใช่ครับผม
นะแต่ยังไม่สามารถตกลงกันได้
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าบอกจากในส่วนตัวในช่วงครั้งนั้นเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นช่วงจุดต่ำสุดเลยนะคุณนะ
ใช่ครับผมเขาเรียกว่า Bottom เลยครับผม
ใช่ไหม bottom เลยนะครับก็แปลว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราพอจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้ว
ใช่ ครับ
พอมาครั้งนี้ครับต้องบอกไปว่าเฮ้ยรอบนี้มีข่าวมาว่าจะมีการเจรจากันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะปรากฏว่าวันนี้หุ้นขึ้นทั่วโลกเลย
อาครับผม
นะครับก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าไม่รอแล้วนะว่าจะจบยังไงคุยกันได้ไม่ได้หรือยังไงนะครับเอาว่าขอให้หันหน้ามาคุยกัน
ครับ อืม
ถอยคนละก้าวเนี่ยตลาดพร้อม action เลย
ครับผมแล้วก็อันนี้ขอเสริมอีกนิดหนึ่งครับพี่เอกก็เรียกว่าเป็นแนวโน้มแล้วกันเพราะว่าทาง
นะครับ ได้ครับ
Wealth Research นะครับของทีมผมเนี่ยก็มองว่าน่าจะนะครับผมไม่ได้เห็นการเจรจาที่ยืดเยื้อเหมือนในปีก่อน
อืม อื
ไม่ใช่ปีก่อนโทษครับในรอบทรัมป์ 1.0 ก่อนด้วย
ม ครั้งก่อน ครับ
นะครับผมอย่างครั้งก่อนเนี่ยที่เห็นในหน้าจอที่แสดงให้ดูเนี่ยการเจรจายืดเยื้อประมาณเป็นปีนะครับพี่เอกแต่ว่ารอบนี้ครับน่าจะไม่ถึงเพราะว่าถ้าเกิดเรามาดู
อืม ครับ
ภาพรวมอื่นๆประกอบนะครับผม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นท่าทีของคุณทรัมป์เนี่ยที่ตอนเนี้ยเขาเริ่มค่อนข้างเปิดกว้าง นะครับผมถ้าเทียบกับรอบแรกคือทรัมป์
ครับ
1.0 ที่เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้เปิดกว้างเท่านี้
อืม ครับ
นะครับผมโดยอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจด้วยครับพี่เอก
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูเรื่องของตัว effective tariff rate นะครับผมปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ราวๆสัก 22% นะครับผมของสหรัฐเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเราไปเทียบกับอดีตครับพี่เอกอันนี้เนี่ยโอ้โฮเราไม่ได้เห็นมาร่วมๆอย่างที่เคยเอาให้ท่านผู้ชมดูกับพี่เอกดูครับเกือบๆ100กว่าปีครับพี่เอกก็คือย้อนไปประมาณปี
อืม ครับ
1930 ก็คือช่วงนั้นเนี่ยที่ US tariff rate เนี่ยมันขึ้นไปถึง 20% นะครับผม
อืม
เรียกว่าอาจจะต่ำกว่าระดับปัจจุบันด้วยซ้ำนะประมาณ 2% นะครับแต่ว่ามันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ช่วงนั้นเนี่ยเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ทั่วโลกนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเขาปล่อยไว้นานหมายถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเขาปล่อยไว้นานเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เห็นเนี่ยภาพเศรษฐกิจเนี่ยประเทศเขาเจ็บเองทั่วโลกก็เจ็บด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในรอบนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เห็นยืดเยื้อแบบรอบก่อน
ครับ อืม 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 ครับอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้ผมมีมุมมองเรื่องเขาเรียกว่าเอากราฟมาช่วยด้วย
ครับผม ครับ
ระหว่างฝั่งอเมริกาแล้วก็จีน
อาจะเลือกใครดี
นะตอนนี้จะเลือกใครดี
ครับผม
ตลาดไหนน่าสนใจมากกว่ากันนะครับอ่ะก่อนที่จะไปนั้นนะครับขอให้จบเรื่องก่อนข่าวดีเรื่องนี้นะครับไม่พอคุณครับ
อาครับผม อามีขาเหรอครับ
มันมีข่าวที่พี่คิดว่ามีข่าวดีเพิ่มเติมเข้ามาอีก
ครับ
นอกจากเรื่องอะไรฮะเรื่องการเจรจาที่อาจจะคุยกันได้แล้วนะครับ
ครับ
ยังมีในฝั่งจีนอีก
ครับผม
นะครับเมื่อเช้าเนี่ยนะครับตอนช่วงสายเนี่ยนะครับจีนเขามีมาตรการออกมาเป็นมาตรการคิดว่าเป็นมาตรการที่เป็นการกระตุ้นนะครับกระตุ้นหรือเป็นการมาตรการที่การเป็นช่วยเหลือแล้วกันเรื่องสงครามทางการค้านะครับก็คือมีมาตรการกับการประกาศลดดอกเบี้ยแล้วก็ลดสัดส่วนเงินสำรอง
อา ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็ออกมาล่าสุดนะที่ทุกคนกำลังรอเอ๊ะจีนเขาจะมี
ที่ไม่นานครับผม
action นะในเรื่องตัวมาตรการอะไรออกมาหรือเปล่าซึ่งออกมาแล้วนะ
ครับ เหมือนญี่ปุ่นกลับมาบวกแล้วครับ
นะครับมาดูจีนหน่อยนะว่าพอ
<chuckles> ครับ
action ออกมาแล้วนี่เป็นยังไงแต่ว่าจากหุ้นจีนคุณครับโอ้โหนี่นะจากออก sideway ด้านข้างเนี่ยเมื่อวานคนเก็งกันเหมือนคนรู้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> ขึ้นมาเป็นแท่งหนึ่งแล้ว
วงในพี่
ใช่วงในหรือเปล่านะแต่วันนี้นะขึ้นมากระโดดเลย
ครับ <chuckles> ครับ
นะแล้วก็อาจจะลงมาเขาเรียกว่าขึ้นแรงไปหน่อยนะก็ลงมาพักตัวแต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกัน
ครับผม ครับ
อันนี้ก็ขอมองว่าเป็นข่าวดีเรื่องที่2ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นประเด็นข่าวดีใน2เรื่องนะครับผมที่ทำให้ตลาดในภูมิภาคเอเชียนะครับผม
ครับ ใช
ปรับ่ตัวขึ้นได้ค่อนข้างมากโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับผมเดี๋ยวเรามา
ครับ
ต่อในส่วนของบ้านเราบ้างดีกว่าพี่เอกที่ประเทศไทยเนี่ยเราบวกขึ้นประมาณสักช่วงเช้า20จุดนะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยประมาณ20จุด
ได้ ใช่ครับ 20จุดครับปูน
ถามพี่เอกต่อดีกว่าว่าแล้วช่วงบ่ายเนี่ยจะเอาไงครับพี่เอกจะขึ้นมาเนี่ยเป็น False Break ไหมครับพี่เอก
อ่ะ ครับ
จะหลอกไหมเนี่ยปู่เนี่ย
อ่ะนะครับอ่ะวันนี้ก็นะครับถือว่าสดใสนะอย่างที่ภูมิบอกไปว่าสังเกตดูเฮ้ยทำไมของเราเนี่ยนะขึ้นแรงนะขึ้นดีนะดีกว่าทั่วโลกเลยนะฮะเพราะว่าของเราจริงแล้วบอกว่าโอ้กว่าจะขึ้นได้นะ
<chuckles> ครับ ครับผม ลงมาต่อเนื่อง <chuckles> ลงมามากกว่าชาวบ้านเลย
ใช่ครับแล้วผลตอบแทน year to date ผ่านมา4เดือนครับภูมิครับนะจบ4เดือนแล้วเข้าเดือนที่5เนี่ยยังถือว่ายังผลตอบแทนนะครับ
ครับ บวกหรือยังครับ
year to date นะครับโหยังถือว่ายังลบอยู่แต่ว่าคือกระเตื้องขึ้นนะครับยังอยู่หลังท้ายอยู่
อา ครับ ครับ
นะเรียกว่าเป็นหุ้นนะครับก็คือว่าอยู่หลังท้ายเลยเป็นหุ้น laggard ว่าง่ายๆนะครับก็กำลังฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยคำถามคือแล้วไม่มีประเด็นอะไรอีกนะในบ้านเราที่คิดว่ามันเป็นประเด็นที่เสริมเข้ามานะครับ
ครับ ครับผม ครับ
วันนี้สังเกตดูอันแรกนะคุณครับก็คือเรื่องทิศทางค่าเงินบาทก่อนนะ บาทโอ้โหนี่นะ
อืม
ปังปังปังลงมาเลย
แข็ง
แข็งค่าครับใช่ครับจากระดับ 33.6 นะเพิ่ง
ครับ
3-4 วันนี้เองนะตอนนี้ลงมา 32 แล้วนะครับบาทแข็งก็แปลว่าอาจจะมีโฟลว์ที่มีการไหลเข้านะครับผมมองอีกเรื่องครับก็คือเรื่องตัวงบซึ่งนี้ต้องบอกว่ามีงบนะครับบริษัทหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ
นะที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้นะครับออกมานี่ถือว่าโอ้โห
ครับ
ตัวเลขเนี่ยดีมาก
ครับ
นะพี่กูได้เขียนไปแล้วนะครับเฉลยเลยคือ Advance
อืมครับผมนะ
เดี๋ยวเราบอกว่า Advance เนี่ย
จากตัวใหญ่นะครับ
ใช่ครับเป็นยังไงนะแล้วเราจะมาเก็งกับตัวอื่นได้หรือเปล่าต้องบอกว่าวันนี้ Advance เนี่ย volume อันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับคุณกู๊ดเขียนไปแล้วเมื่อเช้าคิดว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงจะได้พออ่านแล้วเนี่ยต้องบอกว่าดีออกมาเนี่ยนะครับทั้ง year ทั้ง Q เลย
ครับ
นะครับตัวเลขหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะครับถือว่าไม่ได้เห็นมานานกันนะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเติบโตดีครับอาจจะมีการปรับในส่วนตัวกำไรขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวคงไปถามกู๊ดอีกทีหนึ่งแต่ว่าต้องบอกว่าดีอยู่ที่
ครับ
consensus มองนะครับแล้วทำให้อาจจะมองว่าเฮ้ย
ครับ
โห Advance ออกมาแบบนี้ หุ้นสื่อสารตัวอื่นอย่างเช่น True ใช่ที่ผมเชียร์อยู่นะครับ
ครับจะตามมาด้วยไหม ครับผม
จะมาด้วยหรือเปล่า
<chuckles>
เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่คิดว่ามีข่าวดีคือ
ครับ
3 เรื่องนี้นะครับที่เป็นประเด็นทำให้ตัวตลาดหุ้นโลกแล้วก็หุ้นไทยขึ้นมาได้ค่อนข้างดีครับ
ครับผม
นะครับวันนี้ขอพี่ขอต่อเรื่องที่2นะครับคุณครับนะครับว่าเอาเป็นว่าอ่ะมาดู
อาครับผม
NASDAQ นะครับกับในเรื่องของตัวตลาดหุ้นจีนหน่อยนะขอเพียง 2 ตลาดนี้ นะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะมีทั้ง 2 ตลาด นะครับจะเลือกตลาดไหนดี นะครับทั้ง 2 ตลาดนี้นะครับอ่ะให้ดูหน่อยนะผมขอเอาเป็นตลาดหุ้น NASDAQ ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะนะครับก่อนที่จะไปก็เอาชงชาร์ตในเรื่องตัวเทคนิคนะครับมาช่วยดูหน่อยนะครับชาร์ตด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวตลาดหุ้น NASDAQ ครับใช่ครับ
ครับ NASDAQ 100 ครับผม
ใช่ครับนะฮะแล้วก็ผมขอใส่ตัวเส้นค่าเฉลี่ย200 วัน นะครับด้านล่างเป็น indicator ครับคุณครับนะครับจะให้ดูว่าตอนนี้
ครับผม
NASDAQ เนี่ยอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับถ้าเป็นโครงสร้างขาขึ้นนะดูง่ายๆเลยครับว่าดัชนีเนี่ยต้องมีการอะไรฮะยก low ยก high
ครับผม
นะครับพูดเห็นไหมว่ายก low ยก high ตลอดเลย
โอ้โฮตั้งแต่ปี 2022นี่ก็มาไม่หยุดเลยครับพี่เอก
ใช่ครับ ใช่ครับแต่มารอบนี้ low ลงมาตรงนี้ก็คือประมาณสัก
ครับ
16,500 จุดแล้วกันเริ่มกลม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการจะกลับขึ้นไปก็ต้องเป็นการทำ high ใหม่ ซึ่ง high ใหม่รอบนี้เนี่ยมันก็ต้องอะไรฮะมันก็ต้องเกิน
12,000 ครับผม
22,000
ครับ
คำถามคือณปัจจุบันเนี่ยนะครับยังประมาณสัก 20,000 แล้วกัน จะมีโอกาสทะลุขึ้นไปตรงนี้หรือเปล่า
อืมครับผม
นะซึ่งมุมมองผมนะครับเอาเทคนิคช่วยด้วยนะ ตอนนี้กำลังสู้ตรงเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน
ครับ
แต่สิ่งที่เห็นมันคืออะไรครับภูมิครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมว่า indicator เนี่ยมันเริ่มอะไรฮะ มันเริ่มไปในทิศทางตรงข้ามแล้ว
อา ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้จริงๆผมเขียนตัว paper ไปด้วยว่า NASDAQ ตัวนี้นะถ้านับเป็น Elliott Wave นะผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าตัวขึ้น 3 แล้วกัน
อ๋อเป็นคลื่นใหญ่3
นะครับ ใช่ครับลงมา correction 4 เป็น 5 เวลาเป็นขึ้น 5 เนี่ยนะครับมักจะมีความขัดแย้งด้าน indicator ด้วยงั้นรอบนี้มันน่าจะเป็นลักษณะการเล่นเป็น A แล้วก็ B นะครับเป็นลักษณะการ corrective wave นะผมมองว่าเป็น B ตรงนี้นะแล้วก็เป็นลักษณะการ rebound ลูกใหญ่แล้วกัน
ครับ
อาจจะมีโอกาสการลงมา C คำถามคือทำไมถึงมีการลงมา C ผมคิดว่าพอหลังจากจบเรื่องการเจรจาทางการค้าแล้วนะครับ ต่อไปคนจะมองอะไรบูม
อาจจะเป็นเรื่อง recession หรือเปล่า
จะเป็นเรื่อง ใช่ครับ recession หรือเปล่า ตัวเลขเศรษฐกิจหรือเปล่าซึ่งก็บอกว่าเรื่องเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยครับมองไปข้างหน้าเนี่ยโอ้โหออกมาเนี่ยส่วนใหญ่นะคุณนะเป็นภาพของการชะลอตัว
ครับ ครับ ต้องครับ
นะครับ อันนี้ก็ทำให้คิดว่าในฝั่งอเมริกาเนี่ยนะครับคิดว่าถ้าขึ้นมาตรงนี้นะแล้วท่านผู้ชมอาจจะเล่นลักษณะการเล่น DR01 เราก็ได้
ครับ
นะอยากจะหาจังหวะของการแบ่งขายล็อกกำไรเนี่ยผมคิดว่าก็สามารถทำได้อ่ะมาดูตลาดหุ้นจีนหน่อยครับภูมิ นะที่วันนี้มีที่บอกไปโอ้โหกระโดดขึ้นมาเลยใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวนะจีนหน่อยเดี๋ยวนะ
ทำไมจะไม่ขึ้นครับพี่เอก
SSEC ใช่ไหม ขึ้นอย่าง
อาโอเคขึ้นแล้วครับ
ขึ้นอย่างดูจีนหน่อยจีนปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้ามองเป็นชาร์ตเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่านะครับหนึ่งคืออะไรครับ
ครับผม
ยังอยู่เหนือใช่ครับเส้นค่า 200 วันนะครับอ่ะทรงเป็นยังไงทรงก็คือยังอยู่ในกรอบอยู่ครับแต่
ไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน
band ใหญ่ของเขาเนี่ย index ด้านบนคือประมาณเท่าไหร่ครับ 3,500 นะด้านล่างคือตีเริ่มกลมคือ
ครับ
3,100 แล้วกันอ่ะตรงนี้นะครับตอนนี้เหมือนกำลังกลับขึ้นไปนะวกขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสัก 3,500 ผมคิดว่าถ้าเป็นการเลือกนะระหว่างถ้าจะเป็นลักษณะการเทรดคือฝั่งซื้อนะครับรอบนี้ผมขอให้น้ำหนักคือผมขอลุ้นจีนก่อน
ครับ
นะจีนก็คิดว่ารอบนี้เนี่ยถ้าซื้อรอบนี้คิดว่า index ลุ้นที่ประมาณสัก 3,500 จุดเพราะฉะนั้น
ครับ
DR01 เราก็จะมีตัว CN01 นะสามารถจะเป็นการเทรดล้อไปกับตลาดหุ้นจีนได้ครับ
ครับผมโอเคครับพี่เอกอันนี้ก็เรียกว่าเป็นประเด็นนะครับผมการลงทุนในภาพรวมตลาดนะครับผมทั่วโลกมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวกลับมาสู่ตลาดบ้านเราก่อนดีกว่าครับพี่เอกเพราะเมื่อกี้เนี่ยพี่เอกมีพูดถึงเกริ่นๆไปแล้วคร่าวๆแล้วว่าตลาดหุ้นอาร์เซ็ตนะครับผมว่าภาพเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มีตัวที่นำตลาดขึ้นมาเนี่ยครับผมเป็นใครนะครับผมแต่ว่าขอภาพการลงทุนในช่วงครึ่งบ่ายครับพี่เอกว่า
ครับ ได้ครับภูมิครับ ครับ ได้
มีธีมการลงทุนอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับเพราะว่าตลาดขึ้นมาเยอะขนาดนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะแบบ
ครับ ถูกครับ หุ้นอะไรไหมใช่ไหม
อยากจะ
ครับมาดูหน่อยต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้นะครับหน้าหุ้นเนี่ยบวกกันหมดแหละนะเพียงแต่ว่าคงต้องมีธีมหน่อยนะในการมาฝากท่านผู้ชมอันธีมแรกก่อนธีมแรกเนี่ยผมขอมองเรื่องงบก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกไปว่าพองบออกมากำไรดีเนี่ยเมื่อกี้เรายก
กำลังคันมือแล้วตอนนี้ ครับ ครับ อาครับผม ครับ
case study คือ Advance เนี่ยหุ้นขึ้นดีบวกไปกระจายเลยนะครับวันนี้ก็เลยขอมองว่าเอ๊ะแล้วสื่อสาร
ครับ
นะตัวที่อาจจะคือใกล้เคียงตัว Advance คือ True นี่แหละ
ครับ
งบประกาศวันศุกร์ ถามพี่กูแล้วงบประกาศวันศุกร์นะครับก็เป็นตัว
ครับ
top pick ของเราใช่ไหม
มีลุ้น
ใช่ครับรอบนี้ผมคิดว่ามีลุ้นนะแต่ก่อนที่จะไปถึงสุดตัว
ครับ
True ก็ต้องบอกว่า Advance ช่วงก่อนหน้าเนี่ยราคาหุ้นเขาขึ้นมาก่อนนะคือเขาไม่รองบออก
ครับ
คาดการณ์ว่าจะดีหุ้นขึ้นนะขึ้นมาก่อนหน้าเป็นอาทิตย์เลยบูมเนี่ยเห็นไหม
ครับ ครับ
เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ยเห็นไหมเล่นนำขึ้นมาก่อนก็แปลว่าเหมือนคนคาดหวังคือต้องคาดการณ์ก่อน
ครับ
นะแล้วก็คือเล่นดักก่อนนะหุ้นก็ขึ้นมาคราวนี้คำถามคือ True รอบนี้เนี่ยมีโอกาสไหมแนวโน้มมีโอกาสไหมผมขอมองว่าผมคิดว่ามีโอกาสแล้วกัน
ครับแต่ว่าเหมือนจะขึ้นมาหรือเปล่าครับพี่
ใช่หุ้นคือขึ้นมาแล้วนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะเป็นลักษณะการเล่นตอนนี้ก็คือว่าถ้ามีอยู่นะผมคิดว่าเป็นการ
ครับ
run trend ถ้าไม่มีอยู่เนี่ยก็ต้องลักษณะคือต้องวางแผนดีๆ
ครับ ครับ
นะจุดด้านบนผมคิดว่ามา13 บาทหรือ13บาท50 นะครับเป็นโซนต้านแล้วกันนะครับส่วนแนวรับเนี่ยผมคิดว่าก็ควรจะต้องอยู่มาโซน12
ครับ
บาทต้นๆนะครับแล้วก็ใช้โลมา12
ครับ
บาทเป็นจุดปิดความเสี่ยงอันนี้เป็นตัวแรกแต่ทูคิดว่ายังพอได้นะเพราะว่าวันนี้เนี่ย วันพุธใช่ไหมเนื้อปอกวันศุกร์เนี่ยพุธยิ่งได้อีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งครับผม
ใช่ครับ
โอเคอันนี้เป็นธีมแรกนะครับผมที่พี่เอกนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอธีมต่อไปเลยครับพี่เอก
ทีมแรกครับทีมแรกครับ ทีมที่2ครับวันนี้มีคนพูดถึงก็คือพวกหุ้น ปิโตรครับโอ้โหบวกแบบบวกก็เรียกว่าอะไรบวกกระจายแล้วกันนะบวกไม่พอคือขึ้นไป5
ครับผม ครับ
6 7 8%
ครับ
นะ GC IVL เนี่ยนะครับทำไมถามว่าทำไมหุ้นพวกนี้อยู่ดีมันมีการปรับขึ้นล่ะนะครับผมคิดว่ามันมีประเด็นเรื่องในฝั่งเรื่องจีนด้วยที่เมื่อกี้เรียนท่านผู้ชมไปนะครับมีตัวมาตรการกระตุ้นออกมานะครับก็เป็นหุ้นเรียกว่า
ครับ
China Play แล้วกันนะครับทำให้หุ้น IVL GC เนี่ยบวกกระจายขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้มีอะไรอีกบ้างนะที่ยกตัวอย่างเช่นSGP Packaging อันนี้ก็อยู่ในข่ายนะครับวันนี้จริงๆผมเชียร์ตัวปูนใหญ่ไป นะราคาอาจจะยังไม่ค่อยจะไปเท่าไหร่แต่จริงขึ้นมาแล้วนะก็ว่าขอเชียร์ต่อแล้วกันนะปูนใหญ่ขอมองเป็นธีม China Play
ครับ
นะครับแล้วก็ไปลุ้นสักประมาณโซนแนวต้านคือ180 บาทครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นธีมการลงทุนที่พี่เอกเอามาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวถามพี่เอกก่อนว่าก่อนจะไปช่วงคำถามครับมีของแถมอีกไหมครับพี่
ใช่ครับ เดี๋ยวขอเป็นปิดท้ายแล้วกันเดี๋ยวขอนึกก่อน <laughs> โอเคครับ
อา โอเคได้ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอดูในช่องแชตก่อนนะครับผมว่าตอนนี้มีคำถามท่านผู้ชมเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
ครับมาเลยครับ
อ้อก่อนอื่นนะครับผมมีท่านผู้ชมครับมีคุณนพคุณนะครับคุณสาสวัสดิ์คุณบิรบงนะครับฝากสวัสดีเข้ามาครับพี่เอก
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับท่านผู้ชมถามว่าตัว
ครับ
CPAXT ครับแล้วก็ตัว CRC เนี่ยทำไมไม่ขึ้นตามตลาดเลยครับพี่เอกมีแต่ลงอันนี้แบบเพราะว่างบไม่ดีหรือเปล่าครับแล้วก็มีถามต่อเข้ามาด้วยครับว่า
อ๋อ KBC CPX
CPAXT เนี่ยมีอยู่ทุนอยู่ที่25บาทครับผม
ครับ
ทำไงต่อดีครับพี่
จริงๆต้องบอกว่าค้าปลีกเชียร์ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> CPAXT น่าจะงบประกาศเร็วๆนี้นะครับแต่ว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับเราขอเป็นลักษณะการเลือกเล่นแล้วกัน
ครับ
นะเพราะว่าภาพใหญ่เราบอกว่าเรื่อง consumption การบริโภคในประเทศเนี่ยมันยังไม่ถึงกับเป็นลักษณะการฟื้นตัวได้อย่างชัดเจนนะมัน soft ลงด้วยซ้ำไป
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะเล่นรอบนี้คือเล่นเก็งไปกับงบนะครับถ้างบออกมาดีเนี่ยหุ้นนะครับที่มันอยู่ในเข้าข่ายเงื่อนไขเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสการเล่นขึ้นนะซึ่งก็ต้องบอกว่าก็จะมี2ตัวในกลุ่มค้าปลีกนะครับ
ครับ
top pick ก็จะเป็นตัว CPALL แล้วก็ตัว CPAXT แล้วกัน
ครับ
ปัจจุบันท่านผู้ชมบอกว่าต้นทุน25นะเพิ่งจะขึ้นมา50ตังค์เองลุ้นได้ไหมนะครับอยู่ข้างล่างแหละคิดว่าตัวนี้
ครับ
ลุ้นได้ครับนะครับขอลุ้นได้นะไม่แน่เหมือนกันว่าพอตลาดอาจจะกลับมาสมมติว่าตลาดขึ้นมารอบนี้ 1,200 แล้วอาจจะกลับมาหาหุ้นล่างนะหุ้นที่ยังไม่ค่อยขึ้นแต่ว่างบคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาดีนะทรง
ครับ
pattern มันคงจะเป็นลักษณะการฟื้นตัวจากแนวรับเนี่ยคิดว่า CPAXT เข้าข่ายนะครับคิดว่าราคาตรงนี้ไปรอขายด้านบนดีกว่าครับนะอดทนหน่อยครับ 27 28 เป็นแนวต้าน
ครับ ครับ อา โอเคครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น
ครับ
CRC ครับพี่เอก
CRC อ๋อตัวนี้เนี่ยนะครับไม่ค่อยดีใช่ไหมช่วงก่อนหน้า
เหมือนที่พี่นัทบอกว่าไม่ชอบใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็ลองไปอ่าน paper นะครับที่บทวิเคราะห์เราออกไปเมื่อช่วงก่อนเนี่ยเมื่อวันก่อนหุ้นลงมาเลยน่าจะมีคนถามกันนะว่าเอาพอหรือยังใช่เมื่อเช้านี้มีคนถามในรายการครับ
ครับ อา เมื่อเช้านะครับ
เราก็บอกไปว่าโอ้โหทรงแบบนี้นะปิดต่ำด้วยเมื่อวานนี้ volume เยอะแบบนี้เนี่ย โหยังไม่ต้องรีบนะวันนี้เนี่ยลงอีกนะครับ
ครับ <chuckles> อาการไม่ค่อยดีครับผม
ใช่ครับอาการไม่ค่อยดีใช่ครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่า outlook ไม่ค่อยดีนะครับผมคิดว่ายังไม่ต้องรีบดีกว่า
ครับ
นะถ้าเล่นตรงนี้ก็ต้องเป็นลักษณะการเล่นเร็วมันอาจจะมีการ rebound สั้นๆนะ
ครับ
แต่โครงสร้างหลักเนี่ยยังเป็นขาลงแล้วก็ผมคิดว่ามันจะมีตัว choice อื่นที่ pattern ดีกว่างบอาจจะดูดีกว่าผมคิดว่าไปตรงนั้นดีกว่าครับ
ครับผมโอเคมีท่านผู้ชมถามเข้ามาครับว่าอินเดียเนี่ยเอายังไงดีครับเพราะว่าอาจจะเดี๋ยวผมขอเล่าเท้าความนิดหนึ่งว่ามันมีข่าวเข้ามาครับพี่เอกว่าอินเดียกับปากีสถานเนี่ยตอนเนี้ยมีเขาเรียกมีประเด็นแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอินเดียเนี่ยเปิดปฏิบัติการนะครับผมโจมตีเนี่ย9จุดเลยในปากีสถานนะครับผมแต่ว่าเป้าหมายเขาเป็นผู้ก่อการกลุ่มการก่อการร้ายแหละนะครับผมแต่ว่าทีนี้เนี่ยเหมือนปากีสถานก็ไม่ยอมครับพี่เอกก็มีการ
ครับ ครับ ES S อืม ครับ อืม ครับ อ๋อ
ตอบโต้กลับมาด้วยนะครับผมโดยการยิงเครื่องบินของอินเดียตกเลยซึ่งอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเหมือนจะเป็น
ครับ
พลเรือนด้วยนะครับผมมีพลเรือนเสียชีวิตด้วยนะครับผมก็
อืม ครับ
แสดงความเสียใจนะครับผมก็เลยจะมาถามพี่เอกด้วยครับนักลงทุนถามว่าแล้วอย่างเงี้ยถ้ามีข่าวอย่างเงี้ยเอายังไงดีครับผมกับการลงทุนในอินเดียเพราะเหมือนมี
อืม เป็นยังไง อืม
DR หรือเปล่าครับอินเดีย01นะครับผม
โอเคครับนะครับคราวนี้คำถามคือไอ้ข่าวนี้นะครับขอมองภาพใหญ่ก่อนนะมันจะเป็นข่าวที่ทำให้เกิดลักษณะคือมันจะเป็นข่าวในเชิงลบหรือเปล่ามันจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างชาติมหาอำนาจหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
นะซึ่งบอกว่าสงครามทางอินเดียและปากีสถานเนี่ยผมจำได้ว่ามีข่าวกระทบกระทั่งกันก็บ่อยเหมือนกันนะมีข่าวเข้ามาช่วงก่อนภูมิครับมีเหมือนกันแต่ว่าก็ยังถือว่ายังไม่ได้บานปลายไปขนาดไหนนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยก็ต้องจับตาแล้วกันเพียงแต่ว่าถ้าดูจากทรงนะดูจากตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเวลาหุ้นมันเกิดภาวะความกลัวเรื่องสงคราม
ครับ ครับผม ครับ
ความกลัวเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับหุ้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะยืนได้นะมันจะมีลักษณะการปรับตัวลงแล้วก็ลงแรงด้วยแต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือประเทศอินเดียนะครับวันนี้หุ้นเขายังไม่ค่อยลงเลยบูม
ครับ
<laughs> ก็เหมือนกับว่าผมคิดว่าสถานการณ์ตัวนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเฝ้าติดตามแล้วกันแต่ถ้าดูจากภาพใหญ่นะสัญญาณเตือนอะไรต่างๆคิดว่ายังไม่ได้เกิดภาพที่มันน่ากังวลมากนักครับ
อืม ครับ ครับผมไหนๆพูดแล้วก็เอาตัวชาร์ตอินเดีย01ให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมครับพี่เอก
ได้ครับ
น่าจะเป็น DR
ของเราเดี๋ยวนะอินเดีย 01ที่จำโค้ดไม่ได้อินเดียอะไรนะ
01ครับ อินเดีย01ครับพี่
อ๋ออินเดีย01เลยนะโอเค
ครับผม อันนี้มีตัว I ข้างหน้าตัวนึง
อินเดียอ่ะ
อินเดีย01ครับ
แล้วก็01ถูกไหม
ครับผม
โอเค นะครับอ่ะ เอายังไงใช่ไหมครับอ่ะลงมาที่แนวรับแล้วนะผมคิดว่าลุ้นได้ครับแนวรับตรงนี้นะประมาณ14บาท14บาท40แล้วกันนะแต่ว่าอยู่ในกรอบนะ14บาท40
ครับ
14บาทต้นๆเนี่ยเป็นแนวรับนะครับแล้วก็กรอบด้านบนมอง15บาท
ครับ ครับผม
ครับ
โอเคครับแล้วก็ต่อไปครับท่านผู้ชมบอกมาครับว่า ขอแนวโน้มของตัว QH แล้วก็ถามว่าตัว QH แล้วก็ SEI เนี่ยมีข่าวอะไรไหมครับน่าสนใจไหมครับ
Q House Land House เหรอครับอ๋อมีข่าวอะไรไหม
สำหรับราคาปัจจุบัน ครับผม Q
น่าสนใจไหมคือ Outlook เนี่ยกลุ่ม Property เนี่ยนะครับเรายังถือว่ายังมอง
ครับ
Outlook เนี่ยมันยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วกัน
ครับ ครับ
นะเพียงแต่ว่าคำถามคือทำไมแล้วหุ้นมันไม่ลงต่อคือมันลงมายาวนานแล้วล่ะนะครับกลุ่มนี้มันอาจจะมีเรื่องตัวปันผลอะไรนะครับหรือว่า
ครับ
yield นะครับค่อนข้างสูงแล้วกันอันนี้สิ่งแรกที่ผมมองนะครับ
ครับ
สิ่งที่สองครับคิดว่าตอนนี้ทุกคนกำลังมามองกันว่าไอ้ภาพหุ้นในกลุ่มนี้เช่นยกตัวอย่างเช่นกลุ่มอสังหากลุ่มไฟแนนซ์อะไรต่างๆนะที่ราคามันลงมาเยอะๆเนี่ยนะครับมันกำลังมีมุมมองในส่วนตัวเรื่องดอกเบี้ย
อืม
นะครับเพราะว่าทิศทางดอกเบี้ยนะครับคิดว่าแนวโน้มนะมีโอกาสที่เห็นการลดดอกเบี้ยนะครับเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในทั่วโลกหรือว่าบ้านเราก็ตามนะครับคราวนี้สิ่งที่มันเริ่มมากระตุ้นนะครับว่าการลดดอกเบี้ยอาจจะเกิดได้เร็วขึ้นนะครับพอดีเมื่อวานเนี่ยน้องภูมิแตะไปเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อ
ครับผม ครับ ครับ
นะที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการติดลบใช่ไหมครับทุกคนบอกเฮ้ยมันคาดหวังว่าเลขเงินเฟ้อมันออกมาติดลบเนี่ยมันจะเป็นเงินฝืดไหม
อืมครับผม ครับ
ซึ่งเท่าที่พี่เอาอ่านดูนะทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่ามันอาจจะเห็นภาพการติดลบนะครับอาจจะติดลบต่อเนื่องนะแต่เขายังมองว่ายังไม่ถึงกับเป็นภาวะเขาเรียกว่าเงินฝืดแล้วกัน
ใช่ครับผมเพราะว่า
นะครับตรงนี้บอกงี้นะครับเขายังบอกว่ายังเป็นเขาเรียกว่าอ่อนๆนะ
ถ้า ครับ
เงินเฟ้ออ่อนแล้วกันนะครับมันก็เลยตีความต่อไปครับว่าอย่างนี้นะครับถ้าเป็นเงินเฟ้ออ่อนแบบนี้เนี่ย ทางภาครัฐเนี่ยนะก็อาจจะต้องมีนโยบายนะครับในการที่จะมาช่วยกระตุ้นนะเศรษฐกิจให้มันมีการฟื้นตัวนโยบายที่คนคิดกันนะคือในเรื่องของการลดดอกเบี้ยนั่นเองแล้วก็เลยมาเชื่อมโยงว่าถ้าเป็นการลดดอกเบี้ยนะครับหุ้นกลุ่มไหนบ้างที่มันจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์อาจจะเป็นกลุ่มพวก
ครับ ครับ
property ก็ได้ finance ก็ได้ต่างๆมันอาจจะเป็นหุ้นที่มาเก็งกำไรเรื่องดอกเบี้ยก็ได้
ครับ
แล้วอ่ะน้องภูมิเพิ่มเติมได้ครับ
อันนี้ก็จะขอเสริมพี่เอกนิดนึงครับว่าทำไมเงินเฟ้อรอบนี้ที่ออกมาติดลบเนี่ยยังไม่น่ากลัวมากเพราะว่าก็เนื่องจากหลักๆครับพี่เอกมาจากเรื่องของราคาน้ำมันนะครับผมราคาพลังงานต่างๆนะครับผมที่ปรับลดลงนะครับผมมันเลยทำให้ไอ้ตัวเงินเฟ้อของเราที่ออกมาเนี่ยติดลบนะครับผมทั้งราคาน้ำมันแล้วก็มีเรื่องของตัวค่าไฟด้วยนะครับผมที่อาจจะกำลังลดลงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในหมวดหมู่ที่เป็น
ครับ อืมนะ อืม
สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารหรืออะไรอื่นๆต่างๆนะครับผมก็ยังเป็นเงินเฟ้อที่เป็นบวกอยู่นะครับผมซึ่งพูดง่ายๆคือก็ยังเป็นเฟ้ออ่อนๆแหละอย่างที่กระทรวงพาณิชย์บอกครับพี่เอกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอบนี้ก็อาจจะไม่มีความกังวลเรื่องเงินฝืดขนาดนั้นนะครับผม
อืม ครับ
โอเคอันนี้ก็อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่ท่านผู้ชมถามมาคือตัว
อืม ครับ
SEI ครับ
S อะไรนะ
SEI ครับ
มีด้วยเหรอ
ครับผมเป็นหุ้น medical
อ๋อเหรอครับโอเคครับ
<chuckles> ครับผม <chuckles>
โอเคนะครับแหมตัวนี้นะครับคือสภาพคล่องมันจริงๆเนี่ยไม่มีเลยนะ
ครับน้อยมากครับ
ครับโอ้โหอย่างเงี้ยจะดูยากแล้ว
ครับ <chuckles>
นะทรงไม่มีสภาพคล่องเลยนะครับเป็นไงอ่ะออกข้างนะครับจะเล่นเมื่อไหร่นะครับก็
ครับ ครับ
สังเกตดูพฤติกรรมในอดีตเนี่ยหุ้นตัวนี้จะเล่นเมื่อไหร่ก็ต้องมี volume นะ volume มันต้องแบบเนี่ยครับจากเท่าไหร่นะประมาณสัก 17,000 เนี่ยนะขยับขึ้นมาอีกวันหนึ่ง
ครับ
70,000 อย่างเงี้ย
ครับ
หุ้นก็เล่นนะหุ้นก็เล่น
ดูยากมากครับผม
ใช่ดูยากครับให้สังเกต volume แล้วกัน
ครับ
นะครับให้สังเกต
อ๋อนี่ลงไปเหลือ600
volume
<chuckles>
ครับใช่
โอเคครับผมแล้วก็คำถามต่อไปครับท่านผู้ชมถามว่าตัว CPO ของพี่เอกอะครับได้ปันผลฟรีไปแล้วเนี่ยแบบนี้ยังมีโอกาสขึ้นต่อไหมครับ
ครับ โอเค ลุ้นต่อครับลุ้นต่อครับนะครับลุ้นต่อนะครับวันนี้51แล้วเมื่อวานปันผลฟรีไปแล้ว
ครับ
นะครับขอไปต่อแล้วกันนะอย่างน้อยๆก็ไปลุ้นแถวนี้นะใกล้ๆเบียดๆเส้น200วันเนี่ย5455
ครับ
นะครับขับไปยังพอไปได้
โอเคแล้วก็ท่านผู้ชมครับถามเข้ามาต่อว่าตัว CN01 ครับพี่เอกตัวจีน
นะ
CN01
อ๋อโอเคครับได้
DR เนี่ยครับผมแนวโน้มขึ้นต่อไหมครับ
มองขึ้นนะเมื่อกี้เราบอกไปจีนขึ้นใช่ไหมตอนนี้ก็เซียนถึงน่าจะขึ้นด้วยแต่เพียงแต่ว่าสภาพคล่องดูน้อยนะ
ครับ <chuckles> เหมือน ครับ DR นี้ยังไม่ค่อยขึ้นตามดัชนีเท่าไรครับผม
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ก็คิดว่ามันน่าจะตามตัวดัชนีตัวแม่แหละนะครับก็ไปได้ 18.50 18.5 ครับ
ครับ มอง ครับ ครับ โอเคแสดงพี่เอกมองเป็นโอกาสนะครับผม
ครับ
ก็เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยคำถามน่าจะมีประมาณนี้ครับพี่เอกท่านผู้ชมครับ
อืม
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราฝากกันไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับผมแล้วก็พี่เอกในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ